แฮ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ นี่ค่ะ มาม่าเกาหลีนะคะ แต่ เราจะไม่ทำแบบธรรมดาเหมือนครั้งที่เรารีวิวครั้งแรกนะคะ ครั้งนี้เราจะมาทำแบบปรับปรุงใหม่นะคะ ก็คือจะทำไงก็ได้ให้มัน อร่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
อย่างแรกนะคะ แกะค่ะ
จะเอาไปต้ม
แกะไง สาเหตุที่แบ่งอย่างนี้นะคะ เพราะว่าซองหนึ่งมันตั้งห้าร้อยกว่าแคลอรี่นะคะ ซึ่งจินกินไม่หมดแน่ๆ ก็เลยทำการแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาส่วนหนึ่งไปต้มนะคะ ไป น้ำกำลังเดือดเลย ถึงดึง ถึงดึง เอามันไม่ลงว่ะ นะคะ ก็ต้มไว้สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้นะคะ มาม่าของเราก็เดือดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะปิดเตาค่ะ ฟึบ โอ้โห ซูมแป๊บหนึ่ง ซูมหน่อย นะคะ พอมาได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแยกใส่ชามนะคะ เอาแค่เส้นนะคะ ไม่เอาน้ำนะ ดูเส้น ดูเส้น น่ากินมากอะ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอีก มันจะอืดไปไหมเนี่ย อืม มือก็ถือมือเดียวด้วยนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ฟืบ ถามว่าได้เยอะไหม มันก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้ กินแป้งเยอะไม่ได้นะคะ ลดความอ้วนอยู่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เย้ เราก็ตั้งกระทะนะคะ เตรียมผัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นี่ค่ะ ไข่ ไข่ของจีนจะไม่เอาน้ำมันเลยนะ ทุกอย่าง จะต้องไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็ละเลงค่ะ ปิดกระทะปล่อยมันค่ะ ณ จุดจุดนี้ เมื่อเราได้ไข่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่มาม่าลงไป ใส่มาม่าค่ะ อันนี้เส้นมาม่า ปึ๊บ มาม่าก็เหนียวเลย มันเดือดแล้วค่ะ เปื้อน โอ้ยกลิ่นหอมมาก แล้วเราก็จะ คนมันเข้าด้วยกัน โอ้ ตอนแรกก็น่ากินนะคะ แต่พอตอนนี้สีเริ่มแบบ เผ็ดร้อน มีความเผ็ดร้อนมาก จะให้ทุกคนดู โอ้ ไส้ฉันจะแตกไหม ทุกคนมันเผ็ดมากอะ่ะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนใส่ชีสแล้วก็จัดจานนะคะ แทแดน เสร็จแล้วค่ะ มาม่าเกาหลีนะคะของจีนดิเดี๋ยวจะให้ดูตรงแสง อยากจะบอกว่ามันก็น่ากินนะ เออ คือมันแบบอันนี้จีนใส่ไข่แล้วก็ใส่ชีสนะคะ ซูมให้ดู ซูมให้ดู ตรงข้างบนจะเป็นชีสนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงที่เขาให้ก็คือสาหร่ายกับงานะคะ แล้วตรงนี้เป็นชีสนะคะ ตรงนี้เป็นไข่นั่นเอง โอ้โห จินว่าครั้งนี้มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ต่อไปถึงขั้นตอนการชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
เย้
ไปเลย
สุดท้ายนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการกินนั่นเองนะคะ ดูหน้าตา
แบบมันน่ากินมากทุกคน โอ้ยท้องร้องแล้ว มาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้มันโอ๊ยชีสยืด โอ้ มันต้องอร่อยแน่ๆเลยอะ อืม กลิ่นหอมมากค่ะ เอาแล้วนะ อืม โห อร่อย อืม อร่อยมาก ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ คือแบบ ตอนแรกคิดว่ามันต้องเผ็ดแล้วแบบต้องไม่อร่อยอะ แต่นี้มันอร่อยมากอะ My God ทุกคนมันอร่อยจริงๆ ถอดแว่นละ ไป กินค่ะ โห ไข่ชีสมาม่าเผ็ดเกาหลีเข้ากันมาก พูดเลย อืม ผ่านผ่าน เลอะละ เลอะละ ผ่านค่ะทุกคนลองทำ อันนี้พูดเลย อย่าลืมนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลี มีไข่ มีชีสนะคะ ครบ สุดจริงๆ อันนี้สุดๆ ใครดูตอนกลางคืนระวังหิวนะคะ อร่อยมาก อื้อหือ แบบ ตอนแรกที่กินอ่ะ กินแบบเผ็ดๆอย่างเดียวอ่ะ มันไม่มีความอร่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบพอกินอันเนี้ยแล้วแบบโคตรอร่อยอ่ะ จริง เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว ขอไปโซยก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับ
ใครที่ชอบนะคะ การทำมาม่าเผ็ดเกาหลีของจีนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันนะ อร่อยมากๆ ให้สิบนะคะ ให้หนึ่งร้อยเลยค่ะ ลากันด้วยหน้าตาของมาม่านะคะ บ๊ายบาย